สวัสดีครับ ไม่เพียง Apple จะปล่อย iOS 14.7.1 ออกมาแก้ไขบั๊กสำคัญและอุดช่องโหว่ด้านความปลอดภัย แต่ยังปล่อย iPadOS 14.7.1 ออกมาเช่นกันครับ โดย iPadOS 14.7.1 รองรับ iPad ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะมีผลอะไรต่อความเร็วและแบตเตอรี่บน iPad Pro 11 นิ้ว 2018 เราไปทดสอบและไปชมผลลัพธ์กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iPadOS 14.7.1 ตัวเต็ม ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เพิ่มขึ้นนิด ๆ ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ สำหรับการทดสอบในส่วนของ GPU หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วเพิ่มขึ้นพอประมาณ การอัปเดตครั้งนี้ความเร็วโดยรวมดีขึ้นครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะเป็นยังไง จะดีขึ้นหรือแย่ลงไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100%เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริง ๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้ง iPadOS 14.7.1 ตัวเต็มบน iPad Pro 11 นิ้ว 2018 ผลลัพธ์ที่ได้ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงครับ โดยใช้ไป 6%หรือ 94%ในขณะที่ iPadOS 14.7 และ iPadOS 14.6 ใช้ไป 5%หรือ 95%การอัปเดตเป็น iPadOS 14.7.1 บน iPad Pro 11 นิ้วนี้ ความเร็วทำได้ดี แบตเตอรี่ใช้เพิ่มขึ้นนิดเดียวครับ แม้จะใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้น แต่ก็แนะนำให้อัปเดตกันดีกว่าครับ เพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดที่พบ และอุดช่องโหว่เรื่องความปลอดภัย เพื่อนๆที่อัปเดตไปแล้วใช้งานไปแล้วเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ